เลยมาพอด
ขึ้นด้วยกันเด้อขึ้นด้วยกันเด้อ เอา ดึงแห้งโพด บ่เอาย้ำมาทั้งผีอีกบ่พ่อน่ะ บ่อันของที่แหล่ไหม โอ้เออเอามาครบอีกที อ่ะโอเค เท่านั้นละ ว่ามันเลยไม่ไหล <coughs> โอ้มันขึ้นลมแห้งว่ะคักว่ะ
พัดลมอยู่ ตัดมือเรื่องนี้ลงไป
<laughs> หัวตะว่างวังหนึ่งกันเด้ แม่เจ้าของตีเองคือคือส่งบ่กล้ายืนแท้มันน่ะ ฮะ ว่าอันนี้ไหมไอ้ เพื่อนนี่ไหม คือส่งบ่กล้ายืนเองแท้สนอก <laughs> บัดนี้มุ่งแล้วบัดนี้พี่แล้วเปียมาแขวนนอนพี่แล้วเปียบ่เจ้าอยู่พุ่น
เพชรอันนึงอยู่หน้ารถปะ
เออ อีกอันนึงอยู่หน้ารถก็มีเด้
บอกร้านมึงเดียวมันไม่มีหมุนนอนอยู่หันมันไม่มีเสียนอน
เออ เฮ้ยอันหน้ารถเอาแขวนไว้นี่ก็ได้วะอันนั้นเอาแขวนไว้หั่นน่ะ
ไม่อยาก
โอ้โทษครับ
แม่
ไม่มันง่าย ไม่เพ่ไปแล้ว
มึงสิได้มาก้อยปลาบ่นี่แม็ก อ้ายสิไปซื้อเครื่องพอดีสิไปจ่ายค่าไฟ
เพียงจะแบน
เครื่องประมาณสิบแรงพุ่นละ
กับชีวิตแบนกับชีวิตแบน
ก้อยกับก้อยคำคำเป็นเล็กไทยดอกมันจะก้อยก็ได้ เออก้อยจังไม่เป็นดอก
เสียวัดวัดป่าไปท่า
ว่าเจ้าหุ่นเพื่อน
ไม่ยังอันนั้นปลายทั้งนั้นคือตกวัด คือแปลนจอโค้งได้ด่าแท้
ไปอีกข้างนึงไปอีก
มันขึ้น
ยางมันสั่นไป
ตัวตะกันได้เดี๋ยวนี้นะ เออ
มันเล่นหัวไทยเนี่ย มันเล่นหัวไทยเนี่ย
<laughs> หมอมันเห็นน่ะนะมันเห็นน่ะนะตอนแรกก็ว่าสิบ่เล่งนะมันเห็นน่ะนะ
เห็นหลักก็แล้วมันเห็น แค่ดีมันเห็นเขาคือว่า รอดูดาว
ฟันเนื้อใบกล้วยนี่เที่ยง ฟันตุ่นไหม
นั่งกินด้วยก็ว่าครับแบบ อยากกินกล้วยสุกกันว่า
เออ
ว่าได้กินอยู่เนี่ยสุกก็ได้เหี่ยมอยู่เนี่ย เรื่องไปเล่นไปทำเพิ่นเพิ่นเพิ่นหัวก็สิ ยาก โอ้
<laughs>
เฮ็ดทำเนี่ย ฟันหอดต้นกล้วยกินฟันแต่ใบก็ได้
เออ
ไปด่าไปเอาเขาไว้ เป็นหยังโอ้ยที่บอกแต่เราไม่ใช่กระโดดว่าฉีดว่าฉีดตัว จะควบอยู่เนี่ย หน่อยอ่ะ ที่ได้บอกกันวะ อืมที่เราบอกแต่เราไม่เชี่ยงแต่เราโหลดเป็น
บา บัดนี้แม่นแล้วบัดยามเพิ่นตัดเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ บัดยามเพิ่นอยู่สูบ่มาฟังนำ
นั่นแหละ โอ้ยจะควบอยู่เนาะ
เล่งมาเล่งกันเล่งกันเลย
<laughs> เอาเลขอยู่ติ
ว้าวมันจะได้ไผ่หยา
โอ้ มัดแล้วเหรอติเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยจะถามหาที
โอ้ เห็นอยู่เห็นอยู่
เป็นนิสัยของเขา
เดี๋ยวไปทีนี้เดี๋ยวไป งานไฟหยาแจ็คซื้อบ่อยนะเฮาบ่แจ็คซื้อแจ็คเทียไฟหยา
ฝ้าวเฮ็ดให้แล้ว ฝ้าว ฝ้าวเฮ็ดให้แล้วฝ้าวเฮ็ดให้แล้วแม็ก
แม่นั่นร้านอีมันเลยจะเจียนที่นั่นหน่อยบ่จะซื้อแจ็คเทียไฟหยาซื้อมาแล้วแล้วว่าทีนี้
เออ
โอ้
นี่นี่แนวเว้าสะดอกเมื่อกี้มื้อเช้านี่บอกว่าได้คนบ่ได้มาเฮ็ดงานเด้อว่านะ
ไปดีแล้วเออผู้เขาโทษนำบ่ดิ
โทษนะไปกินข้าว
บ่แล้วไปยายอุ่นแล้วที่นี่ เหลือ มาสามเสือวัน บาเสือมาสามเสือวัน ฮะ โอ้ เราบ่ขึ้นเปิด นักถูกแกงนะไปเฮ็ดใหม่ถูกมาเฮ็ดใหม่
เจ้าเขาอยู่บ้านทั้งสาม
วันเนา มาบัดนี้เขาครับ ย่ามัน
สงกรานต์
บ่ย่ามันไม่มีกลับกินแล้วใจออกเด้อไฟบ่จุดยังมี
เฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดกระท่อมไม่ทาเที่ยวครับแต่ว่าเราสงกรานต์
บ่ เห็นบ่
ว่าสงกรานต์อะไรสิมุ่งเนี่ย ว่าอะไรเอาเฮ็ดไปแล้วใช้สงกรานต์นี่เอามันไม่มีหม่องอยู่ให้คักมาที่นี่ โอ้ย
มองมองหอยมองหอยเนี่ยก็จะออกให้ไม่ให้ไม่มีมาตอมหรอกถ้าไฟจุดยังมี
เอาออกแล้วอย่าออกที่จัง
ว่าไฟเราไฟจุดยังมีเด้
ไฟจุดยังมีบ่
ไฟจุดยังมี
อ๋อ
นี่ไงจุดยังมี
มันใหม่กับตามมันแล้วติ
จุดยังมีไหม มาให้ยาเมื่อไหร่มา
มัดแล้วกันจะเพิ่งเฝ้า เอิ้นเอาไหลหามเอ้ย
มันใส่ลงมันใหม่เลยมันลงไหม
ว่าเงา
กำลังเฝ้าว่ามันสุดได้ไหม แนวก็นี้
เออ
เกิดมาเตี้ย ขึ้นขึ้นอะไรนี่
เหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบ
เหยียบไผเหยียบตัว
แต่ว่ามันหลบ
เออก็ดึงไว้อยู่นี่ล่ะ ฮะ ถ้าดึงบ่ไว้กับปล่อยตัวแม็กกับหูจะคว่ำได้ไหม เฮาเฮ็ดห่างพอเด้เนาะข้างล่างมันนี่เนาะ นี่ล่ะข้างล่าง
ว่าเฮาแม่มันเฮ็ดนำ
โตตัวเฮ็ดอ่ะ โตตัว โตแล้ว
เฮ็ดตัวไหนฮะ
เฮ็ดเลยฮะ
พื้นข้างล่าง
เออเจ้าตู่ ร่วมกันสองคนไม่ว่าตู่
เราคนแพ้
สองคนกับไผ
แฮมบอกนะเฮ็ดนั่น
นั่นมึงบ่มึงบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดคือสิได้ยิน
ให้ใครว่าแบบไหน ให้ใครให้ใครว่าแบบจังไหน อยากฟังแบบจังไหน
มึงมึงบ่ได้เฮ็ดมันคือได้ยินเอา
ให้ใครฟังแบบจังไหนฟังแบบจังไหนข่อยว่าให้ฟัง
<laughs> มึงบ่ได้เฮ็ดมันคือได้ยินเอาถามมึงซำนี่แหละ
อยากฟังแบบไหนข่อยเว้าให้นะ
เอาว่าว่าเว้ามาดู
มักแบบไหน
เว้ามาดู
มักแบบไหน
<laughs>
มักแบบไหน เออ เฮ็ดที่แต่ไอ้กับน้องสองคนใช่ไหมเฮ้าไหมกล้ากล้าว่าเฮ้าเห็นดิ
วัดบ่
บ่บ่ได้มาตีมเลยนี่
เออ
ผมมาฮอด นี่เลยไหม
ตีตีหลังคาเหรอเด้เออ ก็นี่แหล้วกับบักแม็กนี่แหละมันเฮ็ดอยู่นี่นะ
กระดานกับปูเลยไหมตอนประมาณนะ
เออ
มากระดานกับปูเลยไหมยังไม่ได้ขึ้นโค้งขึ้นเสาเลย
อย่าแม็ก
เขาไม่ได้ตีกระดานน้ำเด้อกับเพื่อนนั่น
กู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 
เออ
กูผู้เดียวเลยละ
<laughs>
แล้วกูผู้เดียวใครวะ
น้ำกันสองคนไม่ไอ้กับน้องเลย
เออ
ได้คอนเทนต์เลยวะ เอาดูเอา
โอ้ยากเหรอไปไปนอนก็เห็น บ่เอา
คอนเทนต์ซะ เออให้จักเดือนเด้
บ่
เออ
ฟันลงเลยไปมัน
โอเคครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเนาะเถียงนาน้อยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเนาะ
บ่ฟันไปบ่ลงเลย เอาแล้วเล่น ว่าเป็นหยังดอกมันหยำกระดูกมันอันนี้เบิด
สวัสดีครับ